สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง P1250 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Zone4 Extreme กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เพื่อนๆเห็นอยู่ที่หน้าจอนะผมก็เห็นผมเป็นตัวไก่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นการแบบมาทดลองด้วยตนเองว่าถ้าเราเป็นสายเช่าเซตมาเล่นเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆก็ ผมก็ได้เป็นคือจะพูดยังไงดีวะผมก็มาโปรโมทร้านเขาให้นะก็คือร้านของ Zone4 Set Shop นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นการแบบสอดแนมเข้าไปผมอ่ะไม่ได้เอาเฟซของตัวจริงของผมไป ทักหาเขานะเพราะว่า ถ้าผมใช้เฟซตัวเองเนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษบางอย่างที่ของสตรีมเมอร์เนาะแต่ว่าเราจะไม่ใช้สิทธิ์ตรงนั้น เราจะใช้สิทธิ์เป็นผู้เล่นธรรมดาเข้าไปในการแบบ เช่าเซตนี้นะครับที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็น ไรเดอร์นะครับผมราคาแค่ 1,200 เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นการคลิปเนี้ยที่ทำออกมาเนี่ย จะเป็นคลิปแนวเกี่ยวกับว่าถ้าเราเช่าเซตมาแล้วเนี่ย1วันเนี่ยแล้วเราฟาร์ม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 เนี่ย เราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะตั้งจับเวลาด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตั้งจับเวลาด้วยมาเดี๋ยวเราไปที่หน้าเฟซเลยแล้วกันนะผมปะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า เฟซนะผมเป็นเพจของ Zone4 Set Shop นั่นเองนะผมผู้ติดตามตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ50กว่าคนเนาะเอ้ย56คนนะครับ ถูกใจอยู่54คนนั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะ ทดลองในการเช่าเซตนะเพื่อนๆก็มันมีไรเดอร์มีเซต วอร์เดสเนาะมีวอร์เดสแล้วก็มีวิหกด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะเช่าแบบถูกที่สุดแล้วก็งบไม่ได้เยอะบานปลายมากนี่ก็เป็นไรเดอร์บวก7นะเป็นตัว เหมือนจะเป็นตัวเซล่าโอ้โหจบเลย อ่ะหาตัวจูก็ต้องเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเป็นตัวจูมีไหมเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีนี่มีตัวจูอยู่ตัวหนึ่งครับตัวนี้เลยตัวจูเนาะก็มียัดเหลืองบวก14มาด้วย นึกว่าดูผิด ที่ไหนได้มีทั้งเซล่าแล้วก็มีทั้งตัวจูนะครับเดี๋ยวลองทักเพจไปเลยแล้วกันนะผม สวัสดีครับแต่ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่านะ <laughs> สวัสดีครับ สนใจเช่า ไรเดอร์ตัวจูบวก7ครับ นี่
A few moments later.
อ่ะโอเคทุกคนเขาก็ตอบเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะโอเค ต้อง ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะยัน5 ทุ่มกว่าเลยนะครับผมรอแชทนะ ต้องจ่ายยังไงครับ เช่า เพราะผมลดราคาถูกกว่าแบบรายวัน คุ้มกว่าเช่าแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเขาให้เลขที่บัญชีมาแล้วนะคนดูเดี๋ยวเราโอนให้เขาแล้วกันนะครับ จะเช่า1วันนะครับเป็นการทดลองด้วย1วันเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มเนี่ยแล้วผมจะจับเวลาด้วยนะว่าเราจับเวลาใช้เวลาทั้งหมดในการฟาร์มเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีนะครับ จะใช้ไอตัวจับเวลามาจับเวลาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราบอกกับเขาแล้วกัน โอนแล้วครับ โอนแล้วครับ เขาขอเลขที่บัญชีปะ เดี๋ยวอยู่ ถูกครับ โอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมได้เคลียร์เงินไปทั้งหมดนะเป็นศูนย์หมดทุกตัวละครนะครับที่ผมจะเอาไปฟาร์มต่อจากนี้นะครับผมก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับก็คือเราจะไม่ใช้ DE ของทีมงานหรือพูดง่ายๆว่าเป็นของ CCE เลยนั่นเองที่เรา ได้มาฟรีจาก การเป็น creator เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองทดลองดูแบบฟาร์มแบบ1วัน นะก็คือจะเป็นการจับเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาเวลาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตอนช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ย บวกกับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าบวกกับ การหักค่าบัตรไปแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกำไรอ่ะมันกำไรแน่เพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ถือเซตแบบ ไม่ได้ถือเซตแบบเป็นเจ้าของนะครับเราเป็นการเช่านะครับต้องบอกไว้ก่อนเป็นการเช่าอันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับแต่ว่าอันเนี้ย20 ใบเนี่ยตกประมาณ24 บาทพูดง่ายๆถ้ารวมไรเดอร์แล้วเนี่ย เราจะบทสรุปแล้วเนี่ยเรารวมทั้งหมดเนี่ย เราจะเสียเงินในการเช่าเซตนะเอาแบบแค่เช่าเซตอย่างเดียวนะไม่รวม cash นะครับไม่รวม cash อันนี้เช่าเซต รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,244 บาทรวมค่าบัตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะฟาร์ม ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอา M มารวมกันเลยนะครับดูดิว่าเราจะได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมปะเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเชิญตัวเด็กแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเราเข้ามาอยู่หน้าเกฟ3แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะฟาร์มเกฟ3นะสไตล์ง่ายๆเล่นเกฟ3เพราะมันเล่นง่ายสุดนะเพื่อนๆแล้วก็มาเดี๋ยวเราขึ้นจอเปิด การจับเวลาเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจับเวลาทุกครั้งที่ผมเล่น แล้วตั้งแต่แบบเล่นลงไปเลยนะก็คือ จะนับเวลานะครับทั้งหมดเลย มา เอาแบบตอนฟาร์มนะเอาแบบตอนฟาร์มอย่างเดียวเราแบบใช้เซตเนี่ยแม่งคุ้มค่าหรือเปล่าแบบไม่นับตอนยืนหน้าเท้านะ <laughs> เอาแบบเอามาฟาร์มจริงๆอ่ะ เราใช้ทั้งหมดไปกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวเราลงเลยแล้วกันนะผมมา เราก็เตรียมตัวที่จะลงแล้วเนาะเดี๋ยวจับเวลาเลยกันนะผมปึ๊บ จับเวลาละตอนนี้ เอาใช้ในมือถือในการอัดเลยแต่ว่า crit rate ผมไม่ร้อยนะคนดู crit rate ไม่ร้อยแต่คิดว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเล่นแบบอย่างเงี้ยแหละไม่ร้อยไม่เป็นไร ก็ใช้วิธีในการสแปมเอา นะครับ ปึ๊บ มา ใช้วิธีในการสแปมเอาก็ไล่ นะครับ ลงเกฟ3ด้วยไรเดอร์นะฮะ <laughs> E 2ทีไปดิ ไม่ร้อยแล้วไงไม่ร้อยแล้วก็เล่นได้เหมือนกัน นะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าจะหาของมาทดแทนหรือเปล่าอาจจะไม่หาก็ได้เพราะว่ามันน่าจะหายากอยู่นะ เพราะว่าเราคือพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้ใช้เงินนั้นเลยอ่ะ จะเอาแบบว่าเก็บเงินอย่างเดียวเลยแล้วค่อยไป คืนเนี่ยนะ สรุปเลยทีเดียว ไม่อยากจะเอาแบบ เอาเงินที่ฟาร์มได้แล้วไปแบบซื้ออย่างอื่นมาเพิ่มให้มัน crit rate ร้อยไง เพราะเดี๋ยวต้องหักค่าบัตรอะไรอีกนะครับในการลงใน20รอบ ต่อชุดถูกไหม คิดว่ามันน่าจะพออยู่นะเพราะว่ามันมีคูปองด้วยเนาะว่าคูปองผมยังไม่ได้เก็บเลยมั้งเนี่ย คูปองเดี๋ยวผมต้องเอาไปเก็บด้วยมั้งเนี่ยเพราะว่าคูปองยังอยู่ในตัวนะครับลืม มีคูปองมีคูปองที่เราจะได้กำไรจากตรงนี้เนาะมีคูปองแล้วก็มีเรื่อง ใบบวกกันแตกเนาะที่เราจะได้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวผมเอาไปเก็บ ตอนนี้เก็บทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือแค่ไอ้นี่เฉยๆครับเหลือแค่ จะพูดยังไงวะเหลือแค่ คูปองอย่างเดียวคูปอง C ที่มันยังหลงเหลืออยู่เพราะผมลืมว่า ฟาร์มดันพวกนี้มันไอ้นี่เอา E ไงเนี่ย E มั่วตัวนะ อันนี้แอบ E มั่วนะอ่ะเตะไม่ตาย <laughs> แม่งกลับมาเล่นเซตพวกนี้ก็ดูแบบเล่นยากเหมือนกันนะคนดูทำไปเล่นไป ก็เวลาไม่แย่นะถึงห้องบอสด้วย1นาที14นะ crit rate ไม่ร้อยแต่ก็ต้องใช้วิธีในการสแปมเอาถ้าไม่ crit ร้อยก็อาจจะเล่นยากตรงห้องบอสเนี่ยแหละผมบอกเลยที่ผ่านมามันดูแบบปกติ แต่อันเนี้ยของจริงห้องบอสเนี่ย ไม่รู้ติดหรือเปล่า ติดปะวะติดอยู่มั้ง ติดอยู่ อาจจะลำบากนิดนึงโอ้โห โอเคจบที่เอ้ยจบพอๆวิ6เลยนะ1นาที36วินะครับแต่ในมือถือเนี่ยที่อัดอยู่ก็คือ3นาที 3นา <laughs> ทีนะลง3นาทีต่อรอบเลยว่ะเฮ้ยแต่ว่ายังไม่จบนะ ก็ปกตินะเอาจริงถ้ารวมห้องโจ๊กก็น่าจะประมาณ5นาทีครับต่อการจบ1ครั้ง อันนี้คือผมมาจับเวลาให้ดูเฉยๆไม่ได้จับต่อรอบนะหมายถึงจะจับให้ดูว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นเลยอะ ใช้เวลาในการเล่นไรเดอร์เนี่ยหมดไป กี่นาทีอะไรเงี้ยไม่เอารวมแบบมายืนเนี่ยหน้าเท้าไม่เอานะเอาแบบเราคิดแค่ว่าเราเช่ามาเนี่ยเราคุ้มหรือเปล่าที่เราเอาไรเดอร์มาใช้อ่ะ นะครับที่ผมจะ ให้เพื่อนๆเข้าใจเนี่ยมันคืออย่างนี้ ร้อยไม่ร้อยร้อยไม่ร้อยก็ตายได้อยู่ดีเว้ยเฮ้ย ถ้ามันไม่ตายทำไงวะนะงานเหงานะ ตอนนี้ก็3นาที52วินะถ้าจับในมือถือนะครับ ผมกดคูณไปด้วยเนี่ยอยากเก็บเลเวลไว้ด้วยนะเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อกับไรเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เราจะฟาร์มคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเสียเวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะใช้เวลานี้ในการจับยึดพื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็จะมาสรุปตอนช่วงท้ายว่าผมใช้เวลาในการ ฟาร์มด้วยไรเดอร์เนี่ยหมดไปกี่ ชั่วโมงนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันช่วงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะผม โอเคครับไปเจอกันครับผม
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ผมฟาร์มไปทั้งหมดเนี่ย8ชั่วโมงนะผมกับอีก11นาทีนะครับก็ ฟาร์มไปค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือเวลาฟาร์มจริงๆนะรวมกับการเก็บ Energy ด่าน50นะครับเก็บ20ด่านนั่นเองก็รวมทั้งหมดเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้รวมแบบยืนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รวมนะครับไม่ค่อยได้ยืนเฉยๆวันนี้คือฟาร์มแบบจริงจังมากครับแล้วก็ครั้งนี้ผมรวมบัตรมาให้แล้วด้วยนะครับเป็นการรวมบัตรมาให้แล้วนี่นะวะนี่ผมรวมบัตรมาให้แล้วก็คือหักต้นทุนค่าบัตรกับการซื้อมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคเปิดหน้าจอรวมแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูด้วย นะครับก็ตัวหลักเนี่ยได้มา2,400,000นะครับแล้วก็มีตัวไก่อีกตัวหนึ่งซึ่งตัวไก่อีก2ตัวเนี่ยผมเอาไปซื้อบัตรแล้วนะครับ ก็คือมันรวมกับ การซื้อบัตรของตัวหลักรวมไปด้วยนิดหน่อยนะครับอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็อยู่ที่ 1,656,000นะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินสุทธิที่มันหลงเหลืออยู่กับตัวหลักนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันอ่ะโอเคครับผมบวกกันทั้ง2ตัวละครจะได้อยู่ประมาณ4 ล้าน 1นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมหักค่า คูปองนะเอ้ยยังไม่ได้รวมขายคูปองนะครับ ถ้าขายคูปองตอนนี้นะเหมือนจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะคุณดูราคาถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคูปอง C ตอนนี้ราคาขึ้นนะเพื่อนๆนี่ราคานี้ ราคาประมาณ 1.5 ล้านนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว 1.5 ล้านนะครับบวกไปอีก 1.5 ล้านนั่นเองแต่ถ้าโดนหักภาษีอีกอาจจะโดนไปอีกเยอะนะอันนี้ 412 ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ อ่ะประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆเราจะได้อยู่ประมาณ5 ล้าน 5นะผมตีเรท23คูณ 5M เท่ากับว่าเราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณเอ้ยเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ115 บาทนะครับต่อ8ชั่วโมงนี้นะครับที่เราลงทุนมา <laughs> ที่เราลงทุนกับการฟาร์มนะได้มา115 บาทนะครับแต่ว่ามันยังมีพวกใบบวกกันแตกนะผมบอกไว้ก่อนว่ากันแตกผมได้มาด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้นี่ ผมขายไปแล้ว กันแตกอะแต่ว่าใบบวกผมยังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก ตีไป 9,000 ผมว่า 9,000 น่าจะยังขายได้อยู่มันยังมีน้อยไม่ได้มีเยอะมากนะครับก็ 9,000 บวกไปอีกเท่าไหร่เนี่ย ตีไป 9,000 เลยแล้วกันมันมีไม่ได้เยอะครับ8อีก 800,000 ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ อ่ะ 800,000 รวมกันเป็น6 ล้าน6 ล้านนะครับผมก็138 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ต้นทุนเราอ่ะ จะเรียกว่าต้นทุนได้ป่าวะต้องเรียกว่าเซตเราอ่ะไม่ได้จ่ายนะอันนี้คือเป็นเซตเช่านะเพื่อนๆเรามาทดลองในเซตเช่านั่นเองนะครับก็ วันนี้ผมก็จะคืนเซตเช่านี้เขาให้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องถอดโคนก่อนนะเนี่ยยังไม่ได้ถอดเลย ไม่รู้ว่าในคลังมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถอดแล้วก็เดี๋ยววันนี้คืนเซตเขาด้วยนะครับคืนเซตให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ผมทักเขาไปก่อนหน้านี้นะแต่ว่าเขาก็ตอบเร็วนะแต่กลายเป็นว่า ตอนนี้ผมมาจบคลิปเนาะก็คือยังไม่รู้ว่าเขาจะตอบเร็วหรือเปล่าหลังจากนี้เดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยมีพอดีเลย6อัน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวออก ก่อน ถอดโคนนะครับถอดได้เลยเนาะโอเคไม่รู้มีกี่อันพอดีไหมเนี่ย น่าจะพออยู่มั้งของฟรีที่ได้จากการ PVP มานะครับอันนี้ ชึบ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  เอ่ย โอ้ตาลาย จำไม่ได้เอ้ยพอดีเลยนี่ อันนี้พอดีเลยนี่โอ้โหแม่งโชคชะตา เป๊ะๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเด็กมารับไปเพราะว่าผมตอนนี้ผมยังไม่อยากเปิดเผยว่าผมเช่าเซตเข้ามานะของเขานะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอามาก่อน อยู่ C1 เนาะ ยังไม่เปิดเผยเดี๋ยวให้เขามาเห็นในคลิปเอาเองนะให้เขามาเห็นในคลิปเอาเองเพราะว่าผมไม่อยากใช้สิทธิพิเศษ การเป็นสตรีมเมอร์เนาะเพราะว่าเห็นก็บอกว่าจะไอ้นี่เนาะไม่เสียค่า มัดจำถ้าเป็นสตรีมเมอร์ CCE นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเช่าก็อาจจะเสียค่ามัดจำนะครับแต่ว่าผมจะ ใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเราเป็นคนทั่วไปพื้นฐานเนี่ย เราเสียตังค์มาเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไงว่าเอ้ย เขาไว้ใจได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเผื่อบางคนยังไม่แน่ใจว่าเอ้ยอยากจะใช้บริการแต่ยังไม่แน่ใจว่าเอ้ยเพจก็ไม่ได้ มีผู้ติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบเป็นการทดลองให้แล้วกันเอ้ย เอามาให้ทำไมตัวนี้ ลืม <laughs> ผมลืมต้องเอาอีกตัวนึงเดี๋ยวเขามันไม่ใช่ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวอ้วนหญิงตัวนี้มันคืออีกตัวอ้วนหญิงแบบ ไม่ใส่อะไรเลยลืม เป็นแบบเสื้อกล้ามนะ เป็นเสื้อกล้ามอยู่นี่ อ่ะโอเคเรามาที่หน้าเฟซแล้วนะครับเดี๋ยวเราทักไปถามว่า มาแล้วครับ แจ้งชื่อตัวละคร ชื่อตัวละครชื่อเดิมอะ ชื่อเดิมเลย นะครับชื่อเดิม ชื่อครับ และเลขเขาบอกให้ทิ้งเลขเลยอันนี้ก็ทิ้งเลขไปเลยนะครับผมเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันติดเที่ยงคืนหรือเปล่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอให้เขา เราก็ต้องรัดกุมด้วยนะเขามากดเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะขอ ตัวที่มารับ ทีครับ ป้องกัน A B C นะครับอันนี้ก็ถ้าเขามาเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องทักบอกเขาก่อน นะครับทักบอกเขาก่อน อีนาซามิงิเหรองิโอเคถูกต้องครับผม โอเค เราก็คืนเขาไปเลยครับผม เหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่มีการเอาถอดแก้วออกนะครับ เดี๋ยวรอเขาโอนก่อนแล้วกัน เขาน่าจะรอโอนเลยดูทรงละ <laughs> กดเดียวมาแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เขาอาจจะโอนตังมาให้เลยนะเดี๋ยวผมเข้า SCB รอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาเอาตัวหลักมาด้วย เขาต้องคืนผมอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับอีก20 บาทคือเขาหักของผมไปนะเพราะว่าค่าเช่า20 บาทนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อย นะครับเหลือแต่เขาโอนตังนะเดี๋ยวเราไปดูว่า เขาได้ส่งสลิปมาให้เราหรือเปล่า หรือยังไง ตอนนี้เหลือแต่สลิปละรอเขาโอนมานะครับตอนนี้ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวรอเขาส่งสลิปมาให้แล้วกันเขาน่าจะส่งอุ้ยเงินเข้าแล้วครับ ขอสลิปทีครับเดี๋ยวผมจะขอให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เขาโอนมาให้ผมละ 1,200 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวขอขึ้นจอหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมปิดเลขปิดชื่อไว้นะครับก็นี่เขาโอนตังมาให้แล้วนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะก็ดูได้เลยนะครับวันเวลาเที่ยงคืนวันที่17นะครับ ก็ถือว่าเขาก็คืนนะเราก็มา คือเหมือนกับว่าเขาก็มาให้เราโปรโมทร้านเขาให้เราก็ มาลองเล่นด้วยกับตนเองแบบโดยที่เราไม่ได้บอก กับทางร้านไว้นะว่ายังไงนะคือเราจะมาเช่าเขาโดยที่ ไม่ได้บอกเขาอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลยผมมาเช่าให้เพื่อนๆดูเลยที่การที่ผมมาทำคลิปนี้ไม่ได้มาโปรโมทโดยตรงขนาดนั้นคือผม มาเพื่อแบบทดลองกับตัวเองว่าเฮ้ยการที่เรายื้อเราเช่ามาสักวันหนึ่งเนี่ยเราคุ้มไหม อะไรอย่างเงี้ยเราเช่ามาเนี่ยเราได้ เราฟาร์มแบบเต็มที่เลยเนี่ยอันนี้คือผมฟาร์มแบบไม่เต็มที่ขนาดนั้นวะเพราะว่าผมมีติดธุระเรื่องการพากย์วอวันเสาร์วันเนี้ยวันเสาร์ก็คือพากย์ตั้งแต่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มกว่าๆเกือบ 4 ทุ่มเนาะประมาณ 3 ทุ่มครึ่งจบวอ ก็เลยเสียไปเวลาไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ อันนี้คือผมทำเต็มที่เลยนะ ข้าวแทบไม่ได้กินเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนฟาร์มแบบเต็มที่ทั้งหมด8 ชั่วโมง 11 นาทีนั่นเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเช่าก็มาเช่ากันได้นะครับสำหรับ เซตต่างๆนะครับผมก็ตอนนี้เขาก็ทำหลายเซตนะเพื่อนๆก็สามารถมาเช่าเซตได้นะครับผมก็ลองทดลองมาเช่า1วันดูแล้วก็มาลองฟาร์มดูว่าเฮ้ย1วันเนี่ยผมสามารถหาเงินได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขยันหน่อยก็อาจจะ ฟาร์มแบบหนักกว่านี้ได้นะเพื่อนๆอันนี้ผมฟาร์มแบบ8ชั่วโมงเองนะเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อน8ชั่วโมงเองนะผมตื่นมาก็ประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งมาเอ้ยผมตื่นมาประมาณเท่าไหร่วะ10โมงดิวันนี้พูดผิด10โมงแล้วก็มาฟาร์มตั้งแต่10โมงเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะประมาณ100เท่าไหร่นะ130กว่าบาท138บาทนะผมที่ได้มาวันนี้8ชั่วโมงนะครับ8ชั่วโมงได้138บาทโอ้โหถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะถือว่าน้อยมากนะครับแต่ว่า เข้าใจได้แหละ เกมมันตอนนี้มันสถานการณ์ M มันถูกมากนะครับ ก็ได้เต็มที่แค่นี้แหละ นี่ขนาดเช่าเซตมานะ แบบความเสี่ยงเราถือแค่ cash อ่ะเพื่อนๆ ถือว่าไม่แย่หรอก ผมมองว่าไม่แย่นะเพื่อนๆ ถ้าใครแบบไม่อยากถือเซตเองอ่ะ สามารถมาเช่าเซตได้ Zone4 Set Shop นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มาทดลองเช่าเซตแล้วก็บวกกลับมาฟาร์มให้ดู 1 วันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม เบื่อไหมที่ไม่อยากเสี่ยงกับการถือเซตให้วุ่นวาย วันนี้ผมขอเสนอแนะนำ Zone4 Set Shop บริการเปิดเช่าเซตราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น สนใจเช่าเซตรายวัน รายอาทิตย์ หรือรายเดือน ติดต่อทางเพจหรือสแกน QR Code ได้เลย